สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ สวัสดีเช้าของวันที่ เจ็ด กันยายน หกสี่ เช้านี้ก็มีข่าวอัปเดตที่สำคัญเกี่ยวกับการประชุมของครม.เจ็ด กันยายน หกสี่ จะมีการหารือให้อนุมัตินะครับ อนุมัติเงินเยียวยามาตรา สามสิบสาม นะครับสำหรับประกันสังคมในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มเดิมนะครับผม ซึ่งมสามเก้า มสี่สิบ นั้นได้มีการอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเดือนที่สองนะครับเงินเยียวยาเดือนที่สองมาตราสามเก้าสี่ศูนย์ สิบสาม จังหวัดครับและวันนี้ก็จะมีการอนุมัตินะครับประชุมหารืออนุมัติเงินเยียวยารอบที่สองสำหรับผู้ที่อยู่ สิบสาม จังหวัดมาตราสามสิบสามนะครับ ส่วนเช้าวันนี้นะครับเจ็ด กันยายน หกสี่ ผู้ที่เป็นประกันสังคมมาตราสี่สิบ ที่มีการสมัครใหม่ในวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ ในพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม เช้านี้นะครับก็มีการแจ้งข่าวว่าจะสามารถตรวจสอบสิทธิ์การรับเงินเยียวยาประกันสังคมนะครับ ห้าพัน บาทสำหรับผู้ที่สมัครใหม่มาตราสี่สิบ ในวันที่ เจ็ด กันยายน หกสี่ นี้ตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วครับที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สามารถเข้าไปนะครับแล้วก็คลิกตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้ที่เมนูตรวจสอบสิทธิ์ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับใช้เลขประชาชน สิบสาม หลักในการตรวจสอบก็จะทราบว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับผมส่วนหากท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็อาจจะต้องมีการยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับมาตรา สามเก้าสี่ศูนย์ นะครับโดยต้องใช้เอกสารนะครับดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมเช่นเดียวกันผมมีคลิปแนะนำนะครับในการดาวน์โหลดเอกสารแต่ถ้าหากใครไม่สะดวกก็สามารถ เอาเอกสารนะครับรับเอกสารได้ที่สำนักงานประกันสังคมในเขตพื้นที่ของท่านครับผมแล้วก็ยื่นกรอกได้เลยครับเอกสารที่ต้องใช้เพิ่มเติมในการยื่นทบทวนสิทธินั้นก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาการเปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วก็อาจจะมีหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับผม ซึ่งถ้าหากใครได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาประกันสังคมและพลาดในการโอนเงินนะครับไม่ได้รับเงินพร้อมเพย์เลขประชาชนก็แนะนำให้สมัครเลขพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยผูกกับบัญชีธนาคารที่มีความเคลื่อนไหวนะครับผมและถ้าหากใครนะครับยังไม่ได้อีกนะครับผมให้ทำการเปลี่ยนพร้อมเพย์นะครับไปผูกกับบัญชีธนาคารอื่นที่ท่านใช้งานอยู่ได้นะครับและถ้าหากยังไม่ได้อีกก็แนะนำให้ตรวจสอบชื่อนามสกุลนะครับของท่านที่อยู่ในฐานข้อมูลประกันสังคมว่าถูกต้องหรือไม่นะครับผมโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมเข้าสู่ระบบสมาชิกนะครับแล้วก็ตรวจสอบดูว่าชื่อนามสกุลนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับผม ซึ่งถ้าหากไม่ถูกต้องไม่ตรงกับปัจจุบันของท่านนะครับไม่ตรงกับชื่อนามสกุลปัจจุบันของท่านก็ให้ท่านติดต่อสำนักงานประกันสังคมเพื่อทำการอัปเดตข้อมูลนะครับผมหรือว่าอาจจะโทรไปสอบถามไปที่ประกันสังคมจังหวัดก่อนได้นะครับเพื่อทำการอัปเดตข้อมูลชื่อนามสกุลของท่านให้เป็นปัจจุบันเพื่อรับเงินเยียวยาที่ถูกต้องต่อไปครับ สำหรับเงินเยียวยานักเรียนนะครับก็มีข่าวว่าจะมีการโอนเงินให้ผู้ปกครองภายในวันนี้นะครับเจ็ดกันยายนหกสี่สำหรับโรงเรียนของรัฐหากเป็นโรงเรียนเอกชนจะรับเงินภายในวันที่สิบโดยประมาณนะครับและถ้าหากใครได้รับเงินแล้วอย่างไรนะครับผู้ปกครองของนักเรียนได้รับเงินแล้วอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับเงิน สองพัน บาทนั้นส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนนะครับจะมีการโอนเงินเป็นโอนเข้าบัญชีนะครับ แล้วก็อาจจะมีรับเป็นเงินสดด้วยนะครับแล้วแต่ทางโรงเรียนเนาะซึ่งเอกสารที่ต้องใช้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนักเรียนสำเนาบัตรประชาชนผู้ปกครองแล้วก็สำเนานะครับหน้าเลขบัญชีนะครับสมุดบัญชีของผู้ปกครองนะครับผมเพื่อใช้ในการโอนเงินนะครับหากใครได้รับเงินแล้วอย่างไรสำหรับเงินเยียวยานักเรียนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมแล้วก็กศนนะครับกศนก็จะรับสิทธิ์เงินเยียวยานักเรียนเช่นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้เดือนนี้นะครับกันยายนหกสี่มีการโอนเงินเพิ่มพิเศษสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปจะรับเงินเพิ่มพิเศษนะครับย้อนหลังสิบเดือนนะครับผมโดยถ้าหากใครได้รับเงินนะครับรูดซื้อสินค้าเดือนละสามร้อยจะรับเงินอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทและถ้าหากใครได้รับเงินรูดซื้อสินค้าสองร้อยบาทก็จะรับเงินอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับเงินนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยครับผมแต่ถ้าหากใครไม่สะดวกในการกดเงินสดก็สามารถใช้วงเงินนี้ไปซื้อสินค้าที่ร้านค้าสวัสดิการได้ครับผมแต่ถ้าหากใครนะครับยังไม่รีบร้อนใช้เงินก็เงินนี้ไม่ถูกเรียกคืนนะครับจะยังสะสมอยู่ในบัตรคนจนนะครับผมแล้วก็กดออกมาเป็นเงินสดได้ในภายหลังนะครับโอเคท่านผู้ชมสำหรับข่าวอัปเดตนะครับ เจ็ดกันยายนหกสี่นะครับเจ็ดกันยายนหกสี่ข่าวล่าสุดนะครับอัปเดตเช้าวันนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าหากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยครับผมระวังข้อมูลส่วนตัวของท่านด้วยนะครับบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดอย่าโพสต์เข้ามานะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผม Mainy Channel ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานในเช้าวันใหม่นี้นะครับแล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ